แซนด์วิชโรลวันนี้นะคะหมิวจะพาทุกคนมาทำแซนด์วิชโรลอีกหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะหมิวทำแบบวัตถุดิบหาได้ง่ายมากเลยวัตถุดิบน้อยนะคะ และที่สำคัญเราไม่ต้องใช้แผ่นแรปอะไรเราใช้เป็นแป้งขนมปังแทนค่ะ นี่ทุกคนหนึ่งชิ้นก็จะได้เป็นก้อนใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ เราสามารถทำแล้วแช่ในตู้เย็นได้เลยนะคะ ตื่นเช้ามาเราก็แค่เวฟก็ทานได้เลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน น่ากินมากๆเลยนะคะ เป็นพิซซ่าแซนด์วิชโรลนะคะ เราสามารถต่อยอดได้อีกหลากหลายแบบเลยนะ และที่สำคัญเราสามารถปรับเปลี่ยนไส้ในได้นะคะ จะทำเป็นไข่ดาวหรือว่าใส่ไส้กรอกเนี่ยให้เด็กๆทานรับรองเลยค่ะว่าทุกคนต้องชอบแน่นอน ไม่เป็นการรอช้าเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะทุกคน แทนแทนเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะทุกคนทำง่ายไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะแถมน่ากินมากๆเลยค่ะทุกคนชิ้นใหญ่มากและที่สำคัญเราเนี่ยจะพกเดินทางหรือว่าพาออกไปข้างนอกเนี่ยก็พกง่ายไม่เลอะเทอะแน่นอนค่ะ ใครที่ชอบกินอะไรบนรถแบบหมิวนะคะบอกเลยค่ะว่าเมนูนี้เนี่ยเหมาะมากๆและที่สำคัญถ้าเราเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะทุกคนเราก็จะมีอาหารหรือว่าเมนูอาหารดีๆนะคะไว้กันที่เราเนี่ยจะออกนอกลู่นอกทางนั่นเองใครที่ชอบเมนูนี้นะคะก็อย่าลืมลองทำแล้วก็ลองมาส่งให้หมิวดูนะคะว่าทำแล้วเนี่ยชอบกันหรือเปล่า ทำง่ายขนาดนี้อย่าลืมลองไปทำทานกันนะคะทุกคนถ้าทุกคนชอบเมนูง่ายๆแบบนี้นะคะแล้วก็เทคนิคเคล็ดลับอาหารสุขภาพหมิวก็ฝากกดไลค์นะคะกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับหมิวด้วยแล้วคลิปหน้าหมิวจะเอาสาระความรู้ดีๆมามอบให้กับทุกคนอีกสำหรับวันนี้หมิวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย